สวัสดีครับ นี่คือไมโครเวฟนะครับของ Electrolux นะครับ ก็เป็นของคนแถวบ้านนะครับ เขาบอกว่า เครื่องติดนะครับ แต่ไม่ร้อนนะครับ ก็สภาพเครื่องยังดูใหม่อยู่เลยนะครับ นี่นะครับ ดูภายในนะครับ ก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับ อ่า น่าจะดูแลดีนะครับ อันนี้ผมลองเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ลองบิดดูก็ทำงานนะครับ เครื่อง แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองเอาน้ำใส่เข้าไปดูนะครับ ว่าร้อนไหมนะครับ นี่เป็นน้ำอุณหภูมิปกตินะครับ อ่า เดี๋ยวใส่ไป พอดีผมไม่มีเทอร์โมวัดให้ดูนะครับ อ่า ก็เลย จะไม่เห็นความละเอียดของ ร้อนไม่ร้อนนะครับ อ่า นี่ผมก็ตั้งไว้สามนาทีปรับไปที่อุ่นร้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะร้อนไหมนะครับ นี่นะครับ เหลือสองนาทีนะครับ อ่า เครื่องก็ยังทำงานอยู่นะครับ อ่า ต่อมานะครับ เครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เปิดมาดูนะครับ น้ำก็ยังอุณหภูมิเท่าเดิมนะครับ สามารถจับได้ด้วยมือเปล่าเลยนะครับ ไม่ร้อนเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลื้อดูภายในนะครับ ว่าเป็นที่อะไรนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับ เปิดฝาหลังออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะวัดให้หมดเลยนะครับ เนี่ย อ่า แมกเนตแมกเนโตแมกเนตอนนะครับ อ่า ไม่รู้เขาเรียกอะไร ผมก็จำไม่ได้แล้ว อันนี้ฟิวส์นะครับ ผมบอกก่อนว่าเครื่องไมโครเวฟเนี่ย เป็นเครื่องแรกที่ผมทำเลยนะครับ ผมไม่ได้ดูช่องทางใดเลยนะครับ ผมศึกษาด้วยตัวเองนะครับ ก็คือลองวัดดูนู่นดูนี่นะครับ อันนี้ผมวัด C นะครับ ศูนย์จุดเก้า ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ค่าคือ ศูนย์จุดเก้า ไมโครฟารัดนะครับ บวกลบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะวัดอิเล็กโทรดนะครับ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เนี่ยตัวเนี่ยตัวทำความร้อนเนี่ย อ่า เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ นี่นะครับ ว่ามันขาดไหมนะครับ อ่า ก็ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาด ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คลงกาวนะครับ ว่ามันช็อตลงกาวไหมนะครับ นี่นะครับ ทั้งสองขั้วเลยนะครับ ก็ไม่ลงนะครับ ก็ปกตินะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราต่อมานะครับ เราจะเช็คชุด อ่า timer นะครับ ชุดพวกนี้นะครับ ชุดกระดิ่งมันนะครับ อ่า เดี๋ยวถอดสายมาเนี่ยผมวัดแล้วบิดดูมันแปลกๆนะครับ มันแปลกๆ มันรู้สึกแปลกๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเราแกะมาดูเลยดีกว่านะครับ เนี่ยมันรู้สึกเดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวก็ไม่ติดนะครับ อ่า เดี๋ยวรื้อมาแกะดูเลยนะครับ ก็นี่นะครับ รื้อออกมานะ เนี่ยเจอรอยไหม้นะครับ อ่า สรุปได้เลยว่าตัวนี้นะครับ ขานะครับ ขาคอนแทคมันนะครับ ละลายติดกันนะครับ ไหม้นะครับ แล้วก็เวลานั้นมันสั่งทำงานนะ มันไม่ขึ้นไปเตะอีกอันหนึ่งนะครับ ไม่สั่งจ่ายอุณหภูมินะครับ อ่า นี่ก็เป็นรหัสมันนะครับ ดับเบิลยู ดี สามห้า ขีดหนึ่งทับ เอส นะครับ สิบห้า แอมป์นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็ซื้อมาเปลี่ยนเลยนะครับ เครื่องนี้ผมส่งลิงก์อะไรไปให้เขาสั่งเองนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าไม่เป็นไรให้ผมสั่งเลยอะผมก็สั่งนะครับ จริงๆผมให้เขาสั่งนะครับ แล้วก็ผมยาวแค่ค่าแรงแค่สองร้อยพอ แล้วก็ให้เขาซื้อของมาเองนะครับ อ่า ก็ได้ส่งลิงก์ไปแล้วนะครับ แต่เขาบอกว่าให้ผมซื้อเองก็ไม่เป็นไรครับ ก็ผมก็เลยสั่งเลยนะครับ อ่า ผมคิดค่าแรงแค่สองร้อยนะครับ ค่าอะไรก็ส่งลิงก์มาให้เขาดูเลยก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ อันนี้เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลองเวฟดูนะครับ อ่า ปรับไปที่สามนาทีนะครับ นี่นะครับ สามนาทียังไงน้ำต้มใส่ถ้วยอย่างเงี้ยก็ต้องร้อนอยู่ดีครับ ร้อนแฉวเลยแหละ อ่า นี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดจับดูนะครับ ผมไม่มีเทอร์โมวัดให้ดู ผมลืมเอากลับมานะครับ แต่ว่าร้อนมากเลยนะครับ จับไม่ได้เลย สังเกตดีๆจะมีควันอ่อนๆนะครับ อาจจะมีหมอกอ่อนๆนะครับ ก็เครื่องนี้ก็คิดเงินไปแค่สองร้อยค่าแรงนะครับ ทำเวลาว่างนะครับ ก็เขาไว้ใจให้ทำนะครับ เป็นเครื่องแรกเหมือนกันนะครับ ก็ก่อนประกอบเครื่องฝากน้ำยา Contact Cleaner ผมไว้ด้วยนะครับ กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ สามารถไล่ความชื้นล้างบอร์ดล้าง airflow ครับ ล้างเบรกก็ได้นะครับ ราคาหลักสิบเองนะครับ ไม่ถึงร้อยนะครับ อ่าก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ ถือเป็นการสนับสนุนเป็นการ support กันนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ ก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ อันนี้ก็แล้วยังมีชุดเครื่องมือไขควงชุดเล็กด้วยนะครับ สามารถกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณครับ อ่าต่อมานะครับ เราประกอบเครื่องเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลอง test ดูอีกรอบนึงนะครับ อ่านี่นะครับ ใส่น้ำ test เรียบร้อยนะครับ อ่า ก็ร้อนเลยนะครับ ร้อนเลยจับไม่ได้เลยนะครับ จับได้ไม่เต็มมือเลยนะครับ เครื่องนี้ก็ส่งงานนะครับ จบงานนะครับ เรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอบคุณครับ